จะได้ซูมให้เห็นป้าด้วยเวลาถ่าย อืม พลอยก็เดิน เดิน เดินเด็บเก็บดีข้างหน้าแล้วก็ อืม ถ่าย
โอ้เหรียญโปรยทานมาแล้วบิน
เก็บเอาภาพ
บินเหรียญเหรียญโปรยทานไหมลูกนุ่นเขาหาบตะกร้าสวยมากเลยนุ่น นุ่นนั่นน่ะเหรียญโปรยทานก็หาบตะกร้าเห็นไหมลูก นั่นแหละเหรียญโปรยทานลูก ใส่รองเท้าดีๆนี่เห็นไหมเขาคนสวยก็หาบเหรียญโปรยทานแล้วน่ะ
มาถ่ายข้างหน้าเลยลูก ถ่ายข้างหน้าเลยนะให้เห็นให้เห็นคนถือป้ายด้วย อ้วนให้ให้เห็นคนถือป้ายด้วย
เฮ้ยเราคิดผิดเนาะเราไม่ได้ใส่หมวกมา ฮะ นี่ไงเขาเป็นเหรียญโปรยทาน
มินมาเดี๋ยวลง จ้า ดูรถนะอ้วน เนี่ยถ่ายข้างนอกก็ถ่ายไปเลยที่เขายืนอยู่นะอ้วน เดินไปถ่ายใกล้ๆ มันจะได้ไม่มีคนเดินไปเดินมา
ถือไว้บ่ถือไว้บ่ พอยืนถ่ายรูปได้ป่ะแม่
อ้วน มุมหน้านั่นเลย เอามุมหน้าด้วย ถ่ายปกแล้วนะ รอตรงนี้นะลูก อืม
โอ้ยเสียดายไม่ได้เอาร่มมาด้วยเนาะร่มใหญ่เรา
ฮัลโหลค่ะกำลังจะปล่อยขบวนแล้วนะคะ ขอความกรุณาจัดแถวให้สวยงามนะคะ ชุดขาวชุดขาวเป็นสามแถว ห่างกันหนึ่งเมตรนะคะ เดินห่างกันหนึ่งเมตรนะคะเชิญอาจารย์เตือนใจค่ะขบวนแรกคืออะไร
สันติสุขหมู่ที่แปดนะฮะไปที่วัดในระยะทางประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับ
อืม เดี๋ยวก่อน ดูเขาลำแล้วเขาลำแล้ว
มีนางรำนะฮะจากชาวบ้านอีกเจ็ดสิบนางรำนะฮะนำ รำนำขบวนกฐินนะครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงลูก
โอ้สวยมากเลยนะทุกคน ขบวนอยู่ด้านหลังนู่นเลยนะฮะ อ่าถ้าถ้าไลฟ์ไป
อืมจับมือแม่ไว้
เครื่องดับก็แสดงว่าเครื่องร้อน
เดี๋ยว เดี๋ยวหาย
ถ้าไลฟ์ไลฟ์ไปเครื่องดับก็แสดงว่าเครื่องร้อน
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหสวยงามมากเลยนะคะ
อย่าพึ่ง
ว่าแล้วเชียว พูดไม่ทันขาดคำไปแล้วเหรอไปแล้ว ตาร้อนนะ เรายืนอยู่ตรงนี้เขาก็คง อ่าเครื่องร้อนไปแล้วหนึ่งเครื่องฮะ ไลฟ์ไม่ได้ ร้อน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  ฮะรู้สึกว่าจะเหนื่อยแล้ว ต่อนะทุกคน
<laughs> หมดไฟแล้ว
เครื่องร้อนนะฮะเครื่องร้อนนะทุกคนอาจจะลงโดยอัตโนมัตินะคะ โอ้สวยงามมากเลยค่ะ สวยจริง ๆ
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่นะคะนางรำก็สวยมากเลย
โอ้อลังการ อลังการ อลังการ
จ้า เราก็ได้บุญเนาะที่ได้มาร่วมนะคะ
เป็นบุญตา
ขบวนเนาะเป็นบุญจริง ๆ นะคะ
เครื่องร้อนแล้ว เอฟ ซี
ขอโทษค่ะ พลอย อ่ะหนูอยากได้แล้วเก็บเอาเลย เออหนูก็ได้เหรอ โอ้อาเวนถือให้อ่ะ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 อยากเก็บเหรออ๋ออยากเก็บกับเขา ได้ละสองเอาเลยเอาเลย ฮะ มันไม่ทันเขาแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปเก็บให้เดี๋ยวไปเก็บให้ โอ้ ในตังค์ด้วย ฮะร้านเดียวเหรอ งั้นเก็บเลย <laughs> อ้า <laughs> โอ้โห <laughs> วนได้แล้วยังภาพที่เขาลำมาจากนู่นนะลูก โอเค เอาสวยๆเลย เอาไปถือให้ เอาใส่ถุงกางเกงหนูมีไหม
ไหนเก็บตรงไหนไหน
<laughs> ฮะใส่ถุงเสื้อ
มันจะหายหรือเปล่า
มันจะหกไหม โอ้โห มันใช่
ฝากลูกเสือไว้ไหมเนี่ยใส่
มันใช่ถุงเสื้อฝากถุงเสื้อไว้ไหม
ไว้เนี่ยใส่ตะกร้าไว้ ลุงไม่เอาลุงไม่เอาใส่
ฝากไว้เฉยๆ โอเค เดินมาลูก <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ